เล่มที่ 4 บทที่ 91 ไล่เรียง องครักษ์มองหาต้นตอของเสียงจนเจอหลินเมิ่งงอหยาและป๋ายอซ่าวอที่อยู่ด้านในสุด ในช่วงเวลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหลินเมิ่งงอหยามองหาโอกาสก่อนจะนึกได้ว่าด้านล่างของรถม้ามีช่องเก็บของลับ โชคดีที่ช่องว่างนั้นพอดีกับร่างเล็กบอบบางของหลินเมิ่งงอหยาและป๋ายอซ่าวอ ดังนั้นพวกนางจึงหลบเข้าไปในนั้น องครักษ์ตกตะลึงเล็กน้อยช่วยกันดึงร่างของทั้งสองคนออกมา หลินเมิ่งงอหยาคิดไม่ถึงเลยว่าป๋ายอซ่ายอจะสงบนิ่งเป็นอย่างมาก แม้สีหน้าจะขาวซีดทว่านางมิได้หวาดกลัวจนตัวสั่นงันงกเหมือนอย่างป๋ายอจือ เป็นอะไรหรือเจ้าคะนายหญิง บาดเจ็บตรงไหนไหมเจ้าคะ ช่วงเวลาคับขันหลินเมิ่งงอหยาดันตัวนางลงไปก่อนเป็นคนแรก ดังนั้นป๋ายอซ่าวอจึงซาบซึ้งใจกับความรักและการปกป้องที่หลินเมิ่งงอหอยามีให้กับตนเอง ข้าไม่เป็นไรตกลงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ คนเหล่านั้นทิ้งเบาะแสเอาไว้หรือไม่ หลินเมิ่งงอหยาส่ายหน้าอีกทั้งยังมองสำรวจร่างกายของป๋ายอซ่าวอว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ก่อนจะเอ่ยถามองครักษ์ ทูลพระชายาทันทีที่คนกลุ่มนั้นเห็นเหล่าองครักษ์อวิหลิน พวกเขาหนีไปในทันทีอีกทั้งยังไม่ทิ้งเบาะแสใดๆไว้ทั้งสิ้นส่วนศพกำลังนำกลับไปตรวจสอบที่จวนพะยะค่ะ ปรากฏตัวและจากไปอย่างไร้ร่องรอย เหตุใดพวกเขาจึงสลายตัวได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ ตกลงใครอยู่เบื้องหลังกันแน่ ข้าจะไปดูหน่อย องครักษ์ประคองร่างนางลงจากรถม้า หลังจากผ่านการต่อสู้อย่างดุเดือด ด้านนอกมีศพกองเกลื่อนกลาด ในเวลานี้ทั้งองครักษ์อวีหลินองครักษ์ของจวนกำลังปกป้องดูแลความปลอดภัยบริเวณรถม้า พลิกศพดูเล็กน้อยสิ่งที่น่าแปลกคือคนเหล่านี้ไร้ซึ่งสัญลักษณ์บ่งบอกถึงตัวตน อีกทั้งยังมองไม่ออกอีกว่าพวกเขาเป็นคนที่ไหน ตุบ เสียงดังขึ้นอยู่หลินเมิ่งงอหยาเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีของบางอย่างร่วงหล่นลงจากเอวของศพ นางรีบหยิบของชิ้นนั้นขึ้นมาแล้วซ่อนเอาไว้ในมือของตนเอง หลินเมิ่งงอหยาลุกขึ้นก่อนจะเอ่ยถามเสียงสูง ดูเหมือนคนเหล่านี้จะเตรียมการมาเป็นอย่างดี แม่ทัพองครักษ์อวิหลินอยู่ไหน แม่ทัพวัยกลางคนสวมชุดเกราะขี่ม้าออกมาหยุดอยู่ตรงหน้าหลินเมิ่งงอหยา กระโดดลงจากหลังม้าแม่ทัพองครักษ์อวิหลินถวายคำนับหลินเมิ่งงอหยา ถวายคำนับพระชายาหม่อมฉันเสวียนหยวนเลี่ยพาองครักษ์อวิหลินมาช้า พระชายาได้โปรดลงโทษหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ ความปลอดภัยของเมืองหลวงล้วนเป็นหน้าที่ขององครักษ์อวิหลินที่ต้องดูแล เรื่องนี้มิอาจโทษท่านแม่ทัพได้ เจ้าคนสารเลวพวกนั้นก่อเหตุอุกอาจเกินไป หลินเมิ่งงอหยากระตุกยิ้มไร้ซึ่งท่าทางกระวนกระวาย เสวียนหยวนเลี่ยลอบสำรวจพระชายาที่ถูกโจษจันทั่วทั้งเมืองหลวง แม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้พบแต่นางหาได้เป็นเช่นคำครหาเหล่านั้นไม่ เพียงพระชายาไม่ลงโทษกระหม่อมก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพะยะค่ะ เช่นนั้นกระหม่อมพาพระชายากลับจวนดีกว่าพะยะค่ะ หลินเมิ่งงอหยาพยักหน้าขึ้นรถม้าองครักษ์อวีหลินและองครักษ์ของจวนช่วยกันลากศพกลับไปยังจวนอวี อ๋องอวียังคงอยู่ในวังพระสนมเต๋อเฟยกลับถึงจวนนานแล้ว ภายใต้การปกปิดเรื่องถูกลอบทำร้ายของหลินเมิ่งงอหยา พระสนมเต๋อเฟยจึงไม่รู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้น พระชายาได้โปรดวางพระทัยองครักษ์อวีหลินจะตามสืบเบาะแสให้จงได้พะยะค่ะ หลินเมิ่งงอหยาพยักหน้าลงในตาเผยให้เห็นร่องรอยของความเย็นชา เช่นนั้นคงต้องรบกวนท่านแม่ทัพเสวียนหยวนแล้ว ชิงหูถูกนางส่งไปคุ้มครองคนในตำหนักหลิวซิน แต่คิดไม่ถึงเลยว่าตนเองจะถูกลอบทำร้าย เหตุใดโลกใบนี้ช่างวุ่นวายนัก พระชายาเป็นอะไรหรือไม่พะยะค่ะ พ่อบ้านเติ้งและหลินขุยยืนรออยู่หน้าประตูจวนเพื่อรอรับพระชายา ท่าทางของทั้งคู่ล้วนกระวนกระวาย ข้าไม่เป็นไรพวกเจ้าจงตามข้ามาที่ตำหนักหลิวซิน หากท่านอ๋องกลับมาให้ทูลเชิญเสด็จมาด้วย พะยะค่ะ เดินตามหลังหลินเมิ่งงอหยาพวกเขาพากันไปยังตำหนักหลิวซิน นายหญิงไม่เป็นไรใช่หรือไม่เจ้าคะ ป๋ายอจื่อและป๋ายอจีล้วนยืนรอการกลับมาของหลินเมิ่งงอหยา หลินเมิ่งงอหยาปิดประตูลงด้วยใบหน้าเคร่งขรึม โดยเหลือเพียงคนสนิทของตนเองไว้ภายใน พวกเจ้าลองดูนี่สิว่ามันคือสิ่งใด เมื่อภายในห้องไม่มีคนนอกแล้วหลินเมิ่งงอหยาจึงกระตุกแขนเสื้อขึ้นแล้วหยิบของชิ้นหนึ่งออกมา วางลงบนโต๊ะพลิกกลับด้านให้ทุกคนได้เห็น นี่คืออะไร หลินขุยเงียบไปหยิบของชิ้นนั้นมาถือไว้ในมือ ของชิ้นนี้มีความยาวไม่ถึง1 นิ้ว แต่กลับมีหัวลูกศรถึง3แฉกทั้งสองด้านส่องประกายส่วนหัวคมกริบ มันคือสิ่งที่ข้าเก็บได้จากร่างของชายชุดดำ น่าแปลกที่ข้าตรวจสอบศพอยู่หลายร่าง แต่กลับเจอที่ศพนั้นเพียงศพเดียว คำพูดของหลินเมิ่งงอหยาทำให้ความสนใจของทุกคนพุ่งไปที่ร่างของเจ้าของหัวลูกศร3แฉกอันนี้ ของชิ้นนี้มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก เห็นได้ไม่บ่อยนักหรือจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง แม้พ่อบ้านเติ้งจะไม่ใช่คนหูเจียง แต่เขามีความสามารถเป็นอย่างมาก อีกทั้งคำพูดของเขายังตรงกับความคิดของหลินเมิ่งงอหยา ข้าเองก็คิดเห็นเช่นนั้นพวกเจ้าลองดูทีว่าคุ้นเคยกับส่วนไหนของมันบ้างแอละมันมีไว้เพื่อทำสิ่งใด แม้ทั้งสองจะดูแล้วดูอีกแต่กลับพากันส่ายหน้าอีกทั้งยังเอ่ยว่าไม่รู้จัก ขณะเดียวกันมีคนส่งข่าวมาบอกว่าท่านอ๋องจะประทับที่วัง คืนนี้ไม่กลับจวน หลินเมิ่งงอหยาครุ่นคิดสุดท้ายสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปก่อน รอหลงเทียนอวีกลับมาแล้วค่อยว่ากันอีกครั้ง ทุกคนต่างพากันแยกย้ายสุดท้ายจึงเหลือเพียงสาวใช้ทั้งสามและหลินจองอวีที่ยังอยู่ภายในตำหนัก ตั้งแต่ตอนที่หลินเมิ่งงอหยากลับมา คิ้วของหลินจองอวีขมวดเข้าหากันแน่น อีกทั้งสายตาที่จ้องมองหลินเมิ่งงอหยายังแสดงให้เห็นถึงความลังเล เจ้าเด็กน้อยได้ยินมาว่าเจ้าเกือบถูกลักพาตัวไประหว่างทางอย่างนั้นหรือ ไอ้โจรชั่วที่ไหนมันกล้าเข้ามายุ่งกับเจ้าเด็กน้อยของเหยียอกัน ชิงหูพุ่งตัวเข้ามาจากทางด้านหน้าประตู โอบกอดหลินเมิ่งงอหยาพลางก้มก้มเงยเงยสำรวจร่างกายเมื่อมั่นใจแล้วว่าหลินเมิ่งงอหยามิได้รับบาดเจ็บจึงผ่อนลมหายใจ เอาละเอาละข้าไม่เป็นอะไรจริงๆ หากตอนนั้นเจ้านี่อยู่ที่นั่นแล้วละก็ นางคงไม่ต้องเข้าไปหลบซ่อนด้วยความทรมานกับป๋ายอซ่าวอในช่องเก็บของหรอก ชิงหูชำเลืองมองหลินเมิ่งงอหยาด้วยสายตาอ้อยอิ่ง ก่อนจะนั่งลงทว่ายังคงจ้องหลินเมิ่งงอหยาไม่ละสายตา ป๋ายอจื่อเจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนป๋ายอซ่าวอก่อน วันนี้นางตกใจกลัวเป็นอย่างมาก เจ้าไปดูแลนางให้ดีเถิด ป๋ายอจื่อที่ผ่านประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน จะต้องรู้จักขจัดความกลัวอย่างแน่นอน นางรีบเข้าไปจับมือป๋ายอซ่าวอก่อนที่ร่างของทั้งคู่จะหายไปจากตำหนัก หลังจากมั่นใจแล้วว่าทั้งสองคนจะไม่ได้ยินเสียงใดๆหลินเมิ่งงอหยาจึงเอ่ยเสียงเข้ม เกิดอะไรขึ้นบ้าง ชิงหูครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้า มีคนสองสามคนมาที่นี่และคิดจะลงมือกับยายหนูคนนั้น แต่ข้าโจมตีพวกเขากลับไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือข้าไม่รู้ว่าหลงเทียนอวีเป็นผู้ส่งยอดฝีมือมาหรือไม่ บริเวณรอบๆตำหนักล้วนมีแต่องครักษ์ที่ข้าไม่คุ้นหน้า คิ้วของหลินเมิ่งงอหยายิ่งขมวดแน่นขึ้น เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หรือหลงเทียนอวีเองก็รู้ว่าฮองเฮาและไท่จื่อคิดจะทำร้ายป๋ายอจื่อเพื่อสนองอารมณ์ตนเอง หรือว่าพี่สาวท่านออกมาข้างนอกหน่อยได้หรือไม่ ข้ามีเรื่องอยากคุยกับท่านเป็นการส่วนตัว หลินจองอวีที่เงียบอยู่นานจู่ๆก็ลุกขึ้นและเอ่ยออกมา หลินเมิ่งงอหยามองทางเขาด้วยความสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นก็พยักหน้าลงและเดินตามหลินจองอวีออกไป แม้จะเป็นสายลมยามค่ำคืนแต่ถึงกระนั้นก็ทำให้รู้สึกหนาวเล็กน้อย หลินเมิ่งงอหยามองดูเด็กหนุ่มร่างผอมบาง หัวใจพลันกระตุกเล็กน้อย นี่นางละเลยเด็กคนนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันนะ พี่สาวข้า ข้าหลอกท่าน หลินจองอวีเอ่ยออกมาด้วยความยากลำบาก แม้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นเพียงหนุ่มน้อย ทว่าแผ่นหลังของเขากลับเย็นยะเยือกและโดดเดี่ยว หลินเมิ่งงอหยายืนอยู่ทางด้านหลังของเขา แต่กลับไม่รู้ว่าควรพูดอะไรออกมา อันที่จริงข้ามิได้เป็นเด็กกำพร้า กลับกันตัวตนของข้ามิได้ต่ำต้อยไปกว่าท่านอ๋องอวิเลย ระเบิดลูกนี้เกือบทำให้หลินเมิ่งงอหยาเป็นลมสลบไป ยังไม่ทันจะจัดการเรื่องของป๋ายอจือได้ แล้วตอนนี้ยังมีเรื่องของหลินจองอวิอีก เหตุใดคนที่อยู่รอบตัวนางจึงมักสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจคาดเดาขึ้นเสมอ นิ้วมือเรียวยาวนวดคลึงหว่างคิ้ว หลินเมิ่งงอหยาครุ่นคิดก่อนจะเอ่ย ข้าหาได้สนใจตัวตนของเจ้าไม่ตอนที่ข้าพาเจ้ามาข้าเองก็มิได้สนใจในเรื่องนั้น ดังนั้นหากเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเล่าออกมา เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเล่าขอเพียงเจ้าจำเอาไว้ว่าข้าเป็นพี่สาวของเจ้าเสมอก็เพียงพอแล้ว อันที่จริงหลินเมิ่งงอหยาเดาเอาไว้อยู่แล้ว ใบหน้าของเสี่ยวอวีโดดเด่นไม่เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป แม้จะผ่านความลำบากมามากแต่หลังจากเข้ามาอยู่ในจวนแล้ว เขารับรู้กฎระเบียบและธรรมเนียมปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว หากมิใช่เพราะเคยได้รับการสั่งสอนมาก่อน เขาจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้เชียวหรือ พี่สาวไม่โกรธที่ข้าไม่บอกท่านจริงๆหรือ เขาหมุนตัวกลับมาดวงตาเปล่งประกายสายตาเปี่ยมไปด้วยความหวัง นางพยักหน้าลงสำหรับนางแล้วเสี่ยวอวีเพียงแค่มีครอบครัวเพิ่มขึ้นมาเท่านั้น นางหาได้สนใจเรื่องนี้ไม่ เช่นนั้นก็ดีแล้วจริงสิพี่สาวข้าคิดว่าแม้ชิงหูจะเก่งกาจแต่เขาก็เป็นชายการปล่อยให้เขามาเป็นองครักษ์ประจำตัวของท่านดูจะไม่เหมาะนัก สู้ข้ามอบองครักษ์ประจำตัวให้ท่านใหม่ดีหรือไม่ ปฏิกิริยาแรกของหลินเมิ่งงอหยาคืออยากปฏิเสธ แต่เมื่อลองไตร่ตรองดูแล้วตอนนี้ตนเองต้องเผชิญเรื่องเสี่ยงตายมากมายเหลือเกิน เหตุใดนางต้องปฏิเสธน้ำใจจากเสี่ยวอวี เมื่อเห็นว่าหลินเมิ่งงอหยาไม่ปฏิเสธ รอยยิ้มจึงผุดขึ้นมาบนใบหน้าของหลินจองอวี มือน้อยๆโบกไปมาก่อนที่ร่างผอมบางจะปรากฏขึ้นบนบริเวณพื้นที่ว่างในสวน นายน้อยมีอะไรจะสั่งเจ้าคะ เสียงเคร่งขรึมเล็กน้อยแต่กลับหวานใส หลินเมิ่งงอหยาเหลือบมองคนตรงหน้าคือหญิงสาวหน้าตางดงามผู้หนึ่ง ลุกขึ้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้ากลายเป็นคนของพี่สาวแล้วไม่ว่าใครจะสั่งอะไรมาเจ้าจะต้องปกป้องดูแลพี่สาวด้วยชีวิต สีหน้าของเสี่ยวอวีเย็นชาลงราวกับเป็นคนละคนกับเด็กหนุ่มที่มักจะร่าเริงแจ่มใสเวลาอยู่ต่อหน้าหลินเมิ่งงอหยา ที่แท้เด็กน้อยของนางก็เป็นเสือหมอบสินะ มิรู้ว่าเพราะเหตุใดอยู่ๆหลินเมิ่งงอหยาพลันรู้สึกภูมิใจขึ้นมา ชิงหลวนน้อมรับคำสั่งขอเพียงเป็นคำสั่งของนายท่านข้าจะดูแลนายหญิงให้ดี ในตาของหลินจองอวีพลันเย็นชา พี่สาวเปรียบดั่งลมหายใจของข้า หากนางได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย พวกเจ้าอย่าได้คิดว่าจะพาข้ากลับไปได้ หญิงสาวนามชิงหลวนเหลือบมองหลินเมิ่งงอหยาด้วยความรู้สึกลำบากใจ แต่กลับมิได้ปฏิเสธ ช่างเถิดเจ้าเองก็ไม่อยากฝืนใจใครใช่หรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นนางยังต้องคอยระแวงคนที่ตนเองไม่รู้จักมักคุ้นอีกด้วย หากต้องรับนางเข้ามาอยู่ข้างกาย เล่มที่ 4 บทที่ 92 โยนความผิดให้ผู้อื่น ดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่เห็นค่าในสายตาอีกต่อไป เช่นนั้นจงกลับไปเถิดข้าไม่อยากได้ยินเสียงหมาเห่า คำปฏิเสธของหญิงสาวทำให้ความโกรธเกรี้ยวของหลินจองอวีระเบิดออกมา น้ำเสียงเย็นชาแต่ถึงกระนั้นก็ยังเจือไว้ซึ่งอารมณ์ของเด็กวัยรุ่น สายตาเย็นชาของหลินเมิ่งงอหยาเหลือบมอง ทว่านางกลับรู้สึกชื่นชมหลินจองอวี การคุมบังเหียนบางครั้งเจ้านายจะต้องแสดงอำนาจเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่า หากแข็งกร้าวมากจนเกินไปก็จะไม่ได้หัวใจจากลูกน้องแต่หากใจอ่อนมากเกินไปลูกน้องอาจเห็นว่าเจ้านายเป็นคนหล่อแหล่ ชิงหลวนมิกล้า นายน้อยได้โปรดลงโทษชิงหลวนด้วย ชิงหลวนผิดไปแล้ว นายน้อยได้โปรดอภัยให้ชิงหลวนด้วยเจ้าค่ะ หญิงสาวหวาดกลัวจนตัวสั่นนางเพียงแต่ปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น แต่คิดไม่ถึงเลยว่านายน้อยจะตัดสินใจเช่นนี้ สีหน้าของหลินจองอวีเย็นชาลงไร้ซึ่งร่องรอยของความอ่อนโยน พระชายาเมื่อครู่ชิงหลวนผิดเองเพคะพระชายาได้โปรดช่วยหม่อมฉันพูดกับนายน้อยด้วยเพคะ อย่าให้นายน้อยโกรธเกรี้ยวเลย หญิงสาวกลับมีไหวพริบเมื่อรู้ว่ามิอาจใช้วิธีเดิมได้ นางจึงเข้าหาทางหลินเมิ่งงอหยาแทน ท่าทางร้อนอกร้อนใจของหญิงสาวทำให้หลินเมิ่งงอหยาไม่อาจปฏิเสธได้ นางขยับเท้าเข้าใกล้แผ่นหลังของหลินจองอวี ยื่นมือออกไปกระตุกแขนเสื้อของเขา พอได้แล้วอย่าโกรธไปเลยดูสินางกลัวจะตัวสั่นแล้ว คำพูดของหลินเมิ่งงอหยาเปรียบเสมือนยาวิเศษ ใบหน้าที่เคยแข็งทื่อของหลินจองอวีพลันอ่อนโยนลง วันนี้ข้าจะละเว้นพวกเจ้าเพราะเห็นแก่หน้าพี่สาว แต่พวกเจ้าจงจำเอาไว้ว่าต่อจากนี้ไปจะต้องเคารพเชื่อฟังพี่สาวยิ่งกว่าเคารพเชื่อฟังข้า เจ้าค่ะชิงหลวนน้อมรับคำสั่ง ครุ่นคิดปกติเสี่ยวววีไม่เคยแสดงสีหน้ารื่นรมต่อคนที่อยู่ด้านหลังเขาเลยสักครั้ง ดังนั้นหลังจากที่หญิงสาวได้เห็นท่าทางของหลินจองอวี อยู่ๆนางก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ เด็กคนนี้ยังมีมุมไหนบ้างที่นางยังไม่เคยเห็น ต่อจากนี้ไปเจ้าจะไม่ใช่ชิงหลวน เจ้าจงใช้ชื่อว่าป๋ายอซูและทำการคุ้มครองรับใช้พี่สาวทุกย่างก้าว เข้าใจหรือไม่ หลินจองอวีเป็นคนละเอียดรอบคอบชื่อชิงหลวนอาจทำให้นางวุ่นวายไม่น้อย แม้แต่เรื่องนี้ยังคิดได้หลินเมิ่งงอหยาพึงพอใจเหลือเกิน เจ้าค่ะป๋ายอซูน้อมรับคำสั่ง นางลุกขึ้นยืนหลินเมิ่งงอหยาเพิ่งพบว่าเด็กคนนี้อายุเพียง 15-16 ปีเท่านั้น มิรู้ว่าคนสมัยโบราณคิดอะไรอยู่กันแน่ เหตุใดจึงส่งเด็กอายุเพียงเท่านี้มาเป็นคนคุ้มกัน แต่ไม่อาจรู้เลยว่าฝีมือของเด็กคนนี้จะเก่งกาจเทียบเท่าชิงหูได้หรือไม่ วางใจเถิดพี่สาวแม้นางจะไม่เก่งเท่าชิงหูแต่ถึงกระนั้นก็มีฝีมือเทียบเท่านักฆ่ามือฉกาจแห่งเจียงหู ราวกับว่าหลินจองอวีล่วงรู้ถึงความสงสัยของหลินเมิ่งงอหยา เขาจึงรีบส่งเสียงอธิบาย นางพยักหน้าลงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ใช่ว่าจะมีใครเก่งกาจและโรคจิตได้อย่างชิงหูได้ ดีเช่นนั้นข้าจะรับนางเอาไว้ตอนนี้ดึกมากแล้วไปพักผ่อนเถิด หลินจองอวีพยักหน้าลงก่อนจะก้าวเท้าเดินกลับไปยังเรือนเล็กของตนเอง พระจันทร์สาดส่องแสงลงอาบร่างหลินเมิ่งงอหยาขยับเท้าเดินไปยังศาลาเล็กก่อนจะเริ่มครุ่นคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องที่นางถูกลอบโจมตี เรื่องของป๋ายอจือเรื่องของเยโว่ถิงนางจะต้องคิดหากลอุบายให้แยบยลที่สุด ยังไม่นอนหรือ เกรงว่าใบหน้างดงามเปล่งปลั่งประหนึ่งดอกบัวของเจ้าจะมีแต่ริ้วรอยเหี่ยวเฉาผุดขึ้นทั้งหน้าเอาได้ เสียงเจ้ยแจ้วของชิงหูดังขึ้นอีกครั้ง หลินเมิ่งงอหยาหันหน้าไปมองร่างสูงที่ยืนอยู่ภายใต้แสงจันทร์ เจ้ารู้จักเจ้าของของชิ้นนี้หรือไม่ หลินเมิ่งงอหยามองดูลูกศรสามแฉกในมือของเขา ข้าเคยเห็นของสิ่งนี้ตอนทำการค้า แต่เรื่องที่ว่ามันเป็นของใครนั้น ข้าเองก็ไม่แน่ใจแต่คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีอำนาจอย่างแน่นอน คำพูดของชิงหูทำให้คิ้วของหลินเมิ่งงอหยาเลิกสูงขึ้น คอนะมีอำนาจ หรือจะเป็นไท่จื่อ อันที่จริงก็มีความเป็นไปได้ไท่จื่อต้องการเชื่อมความสัมพันธ์กับฮ่องเต้หมิง แต่กลับถูกนางขัดขวางไว้ แต่เมื่อลองไตร่ตรองอย่างละเอียดดูแล้ว กลับรู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนัก ไท่จื่อและฮองเฮามีวิธีการต่างๆมากมายที่จะจัดการนางมิจำเป็นต้องใช้วิธีเปิดเผยและสุ่มเสี่ยงเช่นนี้ แม้คนกลุ่มนั้นจะพุ่งโจมตีอย่างดุเดือด แต่กลับล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่าพวกเขาเพียงแต่แสดงละครให้นางดูเท่านั้น กลอุบายยืมดาบฆ่าคนเพื่อโยนความผิดให้ผู้อื่นสินะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วคนพวกนั้นก็คิดจะโยนความผิดให้ไท่จื่อ เท่านี้พวกที่อยู่เบื้องหลังก็จะได้นั่งบนภูดูเสือกัด หากนางเปิดศึกกับไท่จื่อจริงเกรงว่าจะเป็นการทำให้พวกเขาสมปรารถนา เป็นครั้งแรกที่ชิงหูแสดงสีหน้าสงสัยมากถึงเพียงนี้ เขาเป็นคนเจียงหูหากมีบุญคุณต้องทดแทนหากมีแค้นต้องชำระคิดจะฆ่าก็ฆ่าคิดจะโจมตีก็โจมตี แต่หลังจากผันตัวมาอยู่ข้างกายหลินเมิ่งงอหยา เขากลับได้เห็นนางพยายามเอาตัวรอดมานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งที่นางเป็นเจ้านายหากสั่งออกมาเพียงประโยคเดียวเขาพร้อมจะส่งคนเหล่านั้นไปยังยมโลกทันที แม้จะมีอำนาจล้นฟ้าแต่ก็สามารถถูกทำลายได้ในพริบตา หลินเมิ่งงอหยารู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังเดินอยู่บนน้ำแข็งแผ่นบางๆ เจ้าเด็กน้อยอย่าเป็นชายาในจวนอวีต่อไปเลย ไปอยู่กับข้าที่เจียงหูเถิด อันที่จริงชิงหูเป็นคนอ่อนโยนมาก มิเช่นนั้นเขาคงไม่ยอมสละเวลา3 ปีที่เหลืออยู่มาอยู่ข้างกายหลินเมิ่งงอหยา เจียงหูหรือ เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เจียงหูเป็นสถานที่เช่นไร ในอดีตหลินเมิ่งงอหยาเคยชื่นชอบวีรบุรุษแห่งเจียงหูมาก แต่หลังจากได้รู้จักกับชิงหูนางเริ่มรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคนเจียงหูทีละเล็กละน้อย สถานที่ใดมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่แห่งนั้นล้วนมีการสู้รบตบมือ แม้นางจะมีวิทยายุทธแต่ถึงกระนั้นก็มิได้หมายความว่าตนเองจะไม่ถูกทำร้าย เจียงหู อันที่จริงก็ไม่ต่างอะไรจากที่นี่ ชิงหูครุ่นคิดจู่ๆก็หัวเราะออกมา นั่งข้างกายหลินเมิ่งงอหยาก่อนจะเอ่ย ข้าถูกเก็บไปเลี้ยงดูในจวนตั้งแต่ยังเด็ก เด็กผู้ชายคนอื่นๆได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้แต่สิ่งที่ข้าได้เรียนคือการหว่านเสน่ห์ ยังไม่ทันจะตั้งตัวหลินเมิ่งงอหยาพลันได้ยินอดีตของชิงหู มองดูใบหน้าด้านข้างของเขาแต่กลับได้เห็นสีหน้าผ่อนคลาย ทว่าฝ่ามือทั้งสองข้างของเขากลับกำเข้าหากันแน่น ตอนข้าอายุ 11 ขวบข้าได้อยู่ท่ามกลางเหล่าเจ้าขุนมูลนายทั้งหลาย สามารถพูดได้ว่าข้าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของพวกเขาในเวลานั้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าถูกผลัดเปลี่ยนอยู่บนเตียงของชายรักชอบเพศเดียวกันมากมาย แม้แต่ในเมืองหลวงแห่งนี้เองก็เคยมีแขกที่มาใช้บริการข้าอยู่ ร่องรอยแห่งความเกลียดชังถูกวาดบนในตาของชิงหู เขากักเก็บอดีตอันแสนเศร้าของตนเองไว้ทางด้านหลัง ดังนั้นหลินเมิ่งงอหยาจึงได้เห็นเพียงคนสารเลวจอมเจ้าเล่ห์แต่เพียงเท่านั้น ต่อมาเมื่ออายุมากขึ้นนายท่านมีของเช่นชิ้นใหม่ดังนั้นจึงส่งข้าไปอยู่ที่เถาวาอู หลังจากนั้นก็กลายเป็นอย่างที่เจ้าเห็นนี่แหละ เคยได้ยินมาว่าชิงหูเป็นคนอารมณ์แปรปรวน แต่ใครจะรู้เล่าว่าเจ้าเด็กคนนี้จะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสมาก่อน เขาไม่ได้บ้าไม่ได้โง่แค่เขาไม่เสียสติก็นับว่าดีมากแล้ว ชิงหูเจ้าเองก็เป็นเพื่อนของข้าคนหนึ่ง หากมีสิ่งใดที่เจ้าอยากทำก็จงไปทำเถิด ข้าพร้อมสนับสนุนเจ้าทุกเมื่อ ชิงหูกลับยิ้มพลางส่ายหน้า ข้าไม่ไปแก้แค้นพวกเขาหรอกเรื่องราวผ่านไปนานแล้วอีกอย่างมีคนมากมายต้องได้รับโทษทัณฑ์เพราะข้า เท่านี้ก็เพียงพอแล้วยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาเกินกว่าครึ่งถูกฝังไปแล้ว แต่ข้ากลับยังมีชีวิตอันแสนงดงาม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าข้าชนะแล้ว รอยยิ้มกลับมาเจ้าเล่ห์อีกครั้ง ทว่าความรู้สึกบางอย่างกลับเพิ่มขึ้นในหัวใจของหลินเมิ่งงอหยา หากเอ่ยว่าหลงเทียนอวีคือคนที่สามารถพึ่งพิงได้ อีกทั้งยังเป็นเจ้านายที่พร้อมจะลากเหล่าทรราชลงมาสยบแทบเท้า หลินจองอวีเปรียบเสมือนน้องชายผู้แสนน่ารัก เช่นนั้นชิงหูก็มิต่างอะไรจากพี่ชายที่พร้อมจะให้นางพึ่งพาอาศัย แม้เขาจะไม่ใช่คอนว่านอนสอนง่ายก็ตาม นางเป็นคนโชคดีเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้นแต่กลับได้รับอะไรมากมายหลายอย่างเหลือเกิน ภายในศาลาเล็กนี่เป็นครั้งแรกที่หลินเมิ่งงอหยาเผยเรื่องราวของตนเองในอดีต อันที่จริงข้าเองก็หาใช่คนบนโลกใบนี้ไม่ ประโยคนี้นอกจากชิงหูแล้วยังมีชายอีกคนที่ได้ยินมัน หลงเทียนอวียืนอยู่ไม่ไกลสายตามองทางพวกเขาทั้งสอง แม้เสียงของหลินเมิ่งงอหยาจะไม่ดัง แต่เขากลับได้ยินอย่างชัดเจน หาใช่คนบนโลกใบนี้ หรือนางกำลังคิดว่าตนเองต้องเจอเรื่องรอบราฆ่าฟันอย่างมากมาย ดังนั้นจึงตกใจและหวาดกลัวกระนั้นหรือ เขาละเลยนางจนเกินไปแม้นางจะมีอุปนิสัยแปลกประหลาด แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงหญิงสาวอ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้น เวลาเพียง3 วันแต่กลับมีคนถึง2 กลุ่มต้องการทำร้ายนาง ทุกวันนางต้องอยู่บนความหวาดกลัว แต่เขากลับดูแลนางไม่ดี เย่นับจากวันนี้เป็นต้นไปเจ้าต้องคอยจับตามองพระชายาให้ดี อย่าปล่อยให้นางได้รับบาดเจ็บโดยเด็ดขาด มิเช่นนั้นอย่าโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีก เย่ที่ไม่เคยอยู่ห่างกายเขาเลยแม้แต่ก้าวเดียวกลับถูกส่งไปอยู่กับผู้อื่นง่ายๆเช่นนี้ ในตาที่เคยสงบนิ่งเสมอของเย่พลันปรากฏร่องรอยของคลื่นบางอย่าง เมื่อก่อนหลงเทียนอวีเคยสั่งให้เขาคุ้มครองพระชายาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น แต่ตอนนี้ผู้เป็นนายกลับสั่งให้เขาอยู่คุ้มครองพระชายาถาวร สวรรค์โปรดท่านอ๋องป่วยหรือไร ข้ารู้จักวิทยายุทธของเจ้าดีที่สุด เจ้าหาได้ด้อยไปกว่าชิงหูไม่ดังนั้นเมื่อพวกเจ้าช่วยกันคุ้มครองพระชายา ต่อให้มีศัตรูเป็นร้อยเป็นพันบุกเข้ามา นางก็จะปลอดภัยจงจำคำพูดของข้าเอาไว้ให้ดีจะต้องปกป้องดูแลนางให้ดีอย่าทำให้เส้นผมของนางหลุดร่วงแม้เพียงเส้นเดียว เขาเป็นองครักษ์ที่มีฝีมือที่สุด เย่เคยป้องกันอันตรายแทนเขานับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเมื่อต้องเปรียบเทียบกับความปลอดภัยของตนเองและหลินเมิ่งงอหยาแล้ว เขาตัดสินใจโดยไม่คิดเลยแม้แต่น้อย บางทีอาจเพราะหากหลินเมิ่งงอหยาตาย เขาคงหาชายาแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆ แม้จะคิดเช่นนี้ทว่าเท้าของเขากลับขยับเข้าใกล้ตำหนักหลิวซิน ราวกับต้องการจะฟังสิ่งที่หลินเมิ่งงอหยาพูดให้มากขึ้น ข้ามีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมานานมากแล้ว คนทั้งเมืองหลวงต่างพากันบอกว่าเจ้าเป็นคนโง่เขลาสติฟั่นเฟือน แต่พอข้าได้เจอเจ้ากลับไม่ต่างอะไรจากจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ อีกทั้งยังมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ พูดก็พูดเถอะเขาอาศัยอยู่ในเจียงหูมานาน30 กว่าปี ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะพ่ายแพ้ แต่ทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับนาง เขารู้เสมือนคนไร้ค่าอย่างไรอย่างนั้น ดังนั้นชิงหูจึงเกิดสงสัยขึ้นมา นั่นก็เพราะเจ้าโง่อย่างไรเล่า อันที่จริงเมื่อก่อนข้าเป็นคนโง่เขลาสติฟั่นเฟือน แต่เพราะเกิดเรื่องมากมายในเกี้ยวเจ้าสาว ข้าจำได้เพียงแต่ว่าตอนนั้นเกิดแสงสว่างวาบ ต่อมาข้าก็กลายเป็นเช่นนี้ไปแล้ว